สวัสดีครับนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้องและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่าน อ่ะวันนี้ก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับนอกกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ นะครับสลากกินแบ่งรัฐบาล ฮานอยนะครับเด่น อ่ะสองตัวล่างเนาะอ่ะก่อนจะเข้าสู่สูตรการคิดคำนวณนะครับเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมาย เป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับเนาะกับคลิปการคิดคำนวณแนวทางสถิติ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับเด่น สองตัวล่างเนาะอ่ะสถิติ นะครับสามตัวบนออกหนึ่ง สอง หก สองตัวล่างออกห้า สองนะครับสูตรที่อาจารย์คิดคำนวณเนาะห้า สองนะครับมาตรงๆเลยนะครับเนาะ อ่ะสูตรนี้ก็ยังเดินต่อนะครับสูตรในการคิดคำนวณหลักร้อยบวกกันสามครั้งหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งเท่ากับบวกหนึ่งบวกหนึ่งบวกหกนะครับ สูตรถัดมานะครับหลักสิบบวกกันหนึ่งครั้งหลักสิบล่างบวกกันสองครั้งเท่ากับบวกห้าบวกสองและบวกสองนะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวอาจารย์เปิดหน้าสูตรก่อนนะครับ อ่ะนะครับเรามาดูสูตรและทำการคิดคำนวณสูตรนะครับไปพร้อมๆกันเลยเนาะ นะครับ ห้าบวกกันสามครั้งสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า บวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก บวกหกเป็นสามสิบสองนะครับ มาดูสูตรถัดมานะครับเก้าบวกกัน สองครั้งเก้า สอง สิบแปด สิบแปดบวกเก้าเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกห้า สามสิบสองบวกสองเป็นสามสิบสี่ บวกสองเป็นสามสิบหกนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกแปด สี่ สาม สองตัวล่างออก ห้า สองนะครับ อ่ะนะครับหลักสิบหน่วยล่างคือห้ากับสอง นะครับสูตรที่เราคิดคำนวณนะครับห้า กับสอง มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ แปดบวกกันสามครั้งแปด สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสี่เป็นยี่สิบแปดบวกหนึ่งเป็น ยี่สิบเก้าบวกหนึ่งเป็นสามสิบ บวกหกเป็นสามสิบหกนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สี่ บวกกับสิบเป็นสิบสี่ บวกห้าเป็นสิบเก้าบวกสองเป็นยี่สิบเอ็ดบวก สองเป็นยี่สิบสามนะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะสามตัวบนออกหก หก สี่ สองตัวล่างออกศูนย์ หนึ่งหลักสิบหน่วยล่างคือศูนย์กับหนึ่งสูตรที่คำนวณนะครับศูนย์ กับหนึ่ง มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ หกบวกกันสามครั้งหก สาม สิบแปด สิบแปดบวกหกเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหนึ่งเป็นยี่สิบห้า บวกหนึ่งเป็นยี่สิบหก บวกหกเป็นสามสิบสองนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ หกบวกศูนย์ได้หก หกบวกห้าเป็น สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสองเป็นสิบสาม สิบสามบวกสองเป็น สิบห้านะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมาเนาะ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกศูนย์ สาม หก นะครับสองตัวล่างออกหก หนึ่งนะครับหลักสิบหน่วยล่างคือหกกับหนึ่งสูตรธุรกิจคำนวณนะครับหก กับหนึ่ง มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ ศูนย์บวกสามได้สาม สามบวกหนึ่งได้สี่ สี่บวกหนึ่งได้ห้า ห้าบวกหกเป็น สิบเอ็ดนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับสูตรถัดมาเลยเนาะ หกบวกกันสองครั้งหก สอง สิบสอง สิบสองบวกสาม เป็นสิบห้า สิบห้าบวกห้าเป็นยี่สิบ บวกสองเป็นยี่สิบสองบวกสองเป็นยี่สิบสี่นะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยสามตัวบนออกศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สองตัวล่างออกห้า สี่นะครับหลักสิบหน่วยล่างคือห้ากับสี่สูตรธุรกิจคำนวณนะครับห้า กับสี่ มานะครับ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับท่านผู้ชม ศูนย์บวกเจ็ดได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกหก เป็นสิบห้านะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับ สูตรถัดมาเนาะ ห้าบวกกันสองครั้งเป็นสิบ สิบบวกเจ็ดเป็นสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกห้าเป็นยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสองเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสองเป็นยี่สิบหกนะครับเนาะ อ่ะมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ สลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยนะครับสามตัวบนออกหนึ่ง สอง หก สองตัวล่างออกห้า สองนะครับหลักสิบหน่วยล่างคือห้ากับสอง สูตรคิดคำนวณนะครับห้า กับสองมา อ่ะนะครับมาดูสถิติกันต่อเลยนะครับงวดถัดมานะครับ อ่ะ หนึ่งบวกกันสามครั้งหนึ่ง สามได้สาม สามบวกสองได้ห้า ห้าบวกหนึ่งได้ หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหกเป็น สิบสามนะครับเนาะ อ่ะมาดูสูตรถัดมาเลยนะครับเนาะ สองบวกสิบ ห้าบวกกันสองครั้งเป็นสิบ สิบบวกสองเป็นสิบสองบวกเจ็ด บวกห้าเป็นสิบเจ็ด บวกสอง เป็นสิบเก้า บวกสอง เป็นยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะอ่ะเราก็จะได้สถิตินะครับท่านผู้ชม หก เจ็ด หก เก้า หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดหนึ่ง สามเจ็ด สามเก้าสามหนึ่งนะครับเนาะ สถิตินะครับฮานอย เด่น สอง ตัว ล่างนะครับเนาะ วันที่ ยี่สิบแปดขีดหนึ่งหนึ่งขีดสองห้าหกสามนะครับเนาะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องขอฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนาะและสมาชิกที่น่ารักทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาทำการรับชมนะครับคลิปการคลิปคำนวณในวันนี้เนาะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจเนาะในการทำคลิปครั้งต่อไปนะครับเนาะก่อนจะจากกันไปนะครับก็ฝากคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนนะครับแนวทางที่ให้เพื่อสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายเป็นแนวทางการเก็บสถิติเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณและสตินะครับในการรับชมเนาะขอบคุณครับ อ่ะนะครับก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์ต้องขอจบการนำเสนอเนาะคลิปการคลิปนวลแนวทางสถิติ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลฮานอยไว้เพียงเท่านี้ไว้เจอกันนะครับในคลิปถัดไปเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับสวัสดีครับ